รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เจริญพรญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายที่กำลังติดตามรายการหลวงแพ่งแบ่งบุญในขณะนี้ วันนี้เป็นวันพุธแรกของเดือนมีนาคมอาตมาก็ได้พาญาติโยมสาธุชนออกมานอกสถานที่ณตรงนี้เราเรียกว่าโรงเรียนตำบลขุมทองณโรงเรียนแห่งนี้ ในเดือนนี้ เราได้มีกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะหรือว่าเรานำขยะมาแปลงเป็นบุญเพื่อจะได้หาทุนการศึกษาสำหรับเด็กนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ก็เชื่อและก็มั่นใจว่านอกจากที่เราจะได้ติดตามรายการสาระธรรมะดีๆทั้งละครก็ดีทั้งกิจกรรมอื่นๆก็ดีในวันนี้เราจะมีสาระอีกตัวหนึ่งมาเพิ่มนั่นก็คือกิจกรรมของการทอดผ้าป่าขยะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันขอเจริญพร
สนับสนุนช่วงละครสอนธรรมโดย ห้างทองแสงทองใบ ทองแท้เปอร์เซ็นต์จากเยาวราช สาขาพระโขนงสุขุมวิท 71
อุ้ยฝนตกพอดีเลย โชคดีนะเนี่ยที่ปล่อยปลาเสร็จแล้วอะ ไม่งั้นเปียกแย่เลย อืม ไปดีๆนะเจ้าปลา ขอให้ชาติหน้าได้เกิดเป็นคนแล้วมาเป็นเพื่อนกันนะ จะไปติดกับที่ไหนล่ะ ฝนตกไปเลยอะ พี่ต้น โหตกใจหมดเลย นี่ถ้าหนูตกน้ำไปกับปลาทำไงคะเนี่ย
โอ้โหถ้าหนูตกลงไปเนี่ยไปเป็นอาหารปลาได้เลยเนี่ย
หนูไม่ใช่อาหารปลานะคะ
ล้อเล่นน่ะ รู้ไหมว่าภาพถ่ายทีเผลอของคนเราเนี่ย มันดูมีเสน่ห์มากเลยนะและดูเป็นธรรมชาติอีกด้วย เอ้าแล้วทำไมมาคนเดียวอ่ะพี่น้องไปไหนหมด
อ๋อก็คงเดินเล่นอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ ว่าแต่ ทำไมพี่โตนถึงชอบถ่ายรูปล่ะคะ
ก็เพราะว่าภาพถ่ายของพี่อ่ะบอกความทรงจำดีๆของพี่ทั้งหมดเลยนะ บอกได้ทั้งล้านความหมายและล้านความรู้สึก แม้กระทั่งชีวิตจิตใจของพี่อ่ะ ก็บอกได้ผ่านภาพที่พี่ได้ถ่าย
โอ้ นี่พูดสนุกอยากลองเรียนถ่ายภาพบ้างเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ว่างๆเนี่ย ถ้าพี่อยากได้แบบสวยๆเนี่ยบอกหนูได้นะคะหนูโพสท่าเก่งนะ นี่หนูยอมเป็นแบบให้โดยไม่คิดเงินสักบาทเลยนะคะ
เราไปกันดีกว่า เดี๋ยวเจอกันนะสิ
แต่หนูโพสท่าสวยนะไม่สนใจหน่อยหรอ
เซ็งจังวันนี้ฝนตก
อืม น่าสิ เราไปหาอะไรทำกันดีนะ
ไม่รู้อะ
เฮ้ยเฟิร์ม นั่นไง จักรยาน พี่มีไอเดียดีๆอะไรออกแล้ว
จริงเหรอ
เอาไปปั่นจักรยานเล่นกัน
เอ๊ะแต่พี่โอมอันนี้มันไม่ใช่จักรยานของเรานะเรายังไม่ได้ขอเจ้าของเขาเลย
เออนะของของวัดก็เหมือนของเรานะเฟิร์มไม่ต้องห่วงหรอกไปปั่นเล่นกัน ไป ซ้อน ไปไหนก่อนดี ฝนตกอาจดีนะเฟิร์มนะ
เอ๊ะแต่อันนี้มันทางเดินจงกรมนะ
โหเฟิร์มตรงเนี้ยไม่มีใครเข้ามาเดินหรอกนะ แถมในวัดนะเราจะปั่นจักรยานตรงไหนก็ได้ถูกปะ
แต่ผมว่ามันยังไม่ค่อยดีนะครับ
โอ้นั่งเฉยๆเถอะนะเฟิร์ม โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออเออ
ดูหัวสิอุ้ยโนเลย นี่ลุง ทำไมเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยอ่ะไม่เห็นเหรอว่าผมกับน้องกำลังปั่นจักรยานมา
พ่อหนุ่มทางนี้เป็นทางเดินจงกรมของวัดนะครับ ทางนี้ก็ไม่ใช่ทางปั่นจักรยานไว้สำหรับเดินจงกรม นะต่อไปอย่ามา ขี่แถวนี้อันตราย
นี่ลุงจะโทษน้องกับผมใช่ปะ
ไม่ได้โทษแต่ทางนี้เป็นทางเดินจงกรม ของวัด เจ็บมากไหมลุงก็เจ็บนะเนี่ยตัวลุงอ่ะ
ไหน เจ็บตรงไหนอีกเปล่าเฟิร์ม
ลุงก็เจ็บนะ
โอ้ยหัวผมโตเท่าไข่ไก่เลยพี่โอม
โอ้ยหัวโนจริงด้วย
พี่โอมพาไปทายาหน่อย
ไปเดี๋ยวว่าพาไปทายาปะ เดินหน่อยไหมมาขี่หลังผมก่อนมา มาเร็วอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ฝากไปก่อนเถอะลุง
ยินดีมาเลย
คุณลุงคะ หนูว่าอาหารมื้อนี้อร่อยดีนะคะ อยากให้คนมาเที่ยววัดเราเยอะๆจัง จะได้ทานอาหารอร่อยๆแบบหนู
หนูคิดว่าอาหารอร่อยควรมาบ่อยๆแล้วจะได้ห่อกลับไปกินที่บ้านได้นะ
อืม แต่หนูว่า ไม่ดีกว่าค่ะ เอาแค่อิ่มก็พอแล้ว
อืม
จะได้แบ่งให้คนอื่นกินด้วยไงคะ
ครับ
ว่าแต่ คุณลุงนี่ขยันจังเลยนะคะ หนูเห็นทั้งทิ้งขยะ เก็บขยะ กวาดใบไม้ ไหนจะล้างจานอีก
คือเราต้องทำให้เป็นนิสัยนิสัยคือวินัยให้มีวินัย เราสามารถทำนู่นทำนี่ได้การที่ลุงมาเนี่ยลุงต้องการบุญทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยถูกต้องไหมหนู
ถูกต้องค่ะ
อ้าวซีนอยู่นี่เองเหรอ
พี่โอม
เอ้า
ทานเองก็ต้องล้างเองสิคะกฎของที่นี่
ก็พี่มาเที่ยวมาทำบุญไม่ได้มาล้างจาน เออนี่ลุงอยู่นี่ก็ดีแล้ว
อ่า
ผมฝากลุงล้างได้แล้วกันนะ
ไม่เป็นไร
ไปทำบุญต่อแล้วบ๊ายบาย
ไม่ได้พี่โอมกลับมานี่ก่อนพี่โอม
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวลุงทำลุงล้างเองได้จานใบเดียวแค่นั้นเอง
ไม่ได้ค่ะคุณลุง
อืม
เดี๋ยวหนูล้างเองค่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
พี่โอมนะพี่โอม แย่จริงๆเลย ไม่เคยอ่านกฎระเบียบเลย
วู้ กู
พี่โอม
หืม
ป้ายนั้นเขียนว่าห้ามให้อาหารปลาเพราะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ
โอ้โหเพอเจอร์น่ะเฟิร์ม อาหารเยอะๆไงยิ่งดีปลายิ่งชอบอร่อย
แต่มันผิดกฎนะ
กงกฎอะไร นี่ แค่นี้ก็ไม่มีกฎแล้ว
โอมทำอะไรน่ะ
ก็ให้อาหารปลาทำไมอะตน
แต่กฎเขาเขียนไว้นะว่าห้ามให้อาหารปลาบริเวณนี้ นอกจากปลาจะตายแล้วเนี่ยปลาที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยก็จะเสียระบบนิเวศไปด้วย แล้วยิ่งเป็นขนมขบเคี้ยวแบบเนี้ยยิ่งไม่ควรเข้าไปใหญ่เลย
แล้วโตนมีหลักฐานเหรอ อย่ามากล่าวหากันลอยๆดีกว่านะ
มีดิ ทุกอย่างอะอยู่ในกล้องนี้หมดแล้ว โตนจะเอาไปฟ้องพระครูให้หมดเลย ไหนจะเรื่องที่โอมอะปั่นจักรยานไม่ระมัดระวัง ไหนจะกินข้าวแล้วก็ไม่ล้างจานอีก และยังทำในหลายสิ่งที่ไม่ควรทำอีก
เฮ้ยน่าเพื่อน เรื่องแค่เนี้ยอย่าให้ต้องให้ถึงพระครูเลยนะ ผมขอตัวก่อนไปละ
พี่โตนครับผมเตือนพี่โอมแล้วผมขอโทษครับ
พี่อะเห็นและได้ยินทุกอย่าง เราไม่ต้องห่วงนะ มามามาเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้
คุณลุงคะปลาลอยตายเต็มเลยอ่ะ ไม่รู้ใครเอาอาหารอะไรไปให้มันก็ไม่รู้
อืม ใจเย็นๆนะลูกเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกนะใจเย็นๆเดี๋ยวหาวิธีแก้ไขให้
เออซีน พี่ทำเองแหละ แต่พี่ขอโทษนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะพี่ก็แค่อยากให้ปลามันได้กินอาหารเยอะๆ ก็แค่นั้นเองอ่ะ
พี่โอม ไอพี่บ้าไม่ชอบทำอะไรแหกกฎระเบียบวินัยตลอดเลยอะ นี่พี่รู้ไหมวินัยคือระเบียบกฎเกณฑ์ข้อบังคับของคนในสังคมให้เรียบร้อยดีงามเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจะได้อยู่ร่วมกันได้ด้วยความสุขกายสบายใจไม่กระทบกระทั่งซึ่งกันและกัน การจะอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เหล่าถ้าขาดระเบียบวินัยต่างคนต่างทำตามอำเภอใจแบบที่พี่ทำแบบเนี้ยมันก็จะมีแต่ปัญหาตามมารู้ไหม
แต่พี่ขอโทษจริงๆนะ พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก นะ ลุงครับผมก็ต้องกราบขอโทษลุงด้วยเหมือนกันนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำตัวอย่างนี้อีกครับลุง
ไม่เป็นไรต่อไปอย่าทำอีกนะยังไงก็ไปขอโทษพระครูด้วยนะครับ ครูด้วยครับ
ครับงั้น ผมขอฝากน้องผมก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
ผมขอตัวไปหาพระครูก่อนนะครับ
ได้ครับโอเค
มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม การอยู่รวมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป จึงจำเป็นจะต้องมี วินัยเป็นเครื่องกำกับ ถ้าในคณะสงฆ์เรียกว่า ศีล227 ข้อเรียกว่าพระวินัยถ้าเป็นของญาติโยมเรียกว่าศีลห้า เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ในสังคมใดเพศใดก็ตามถ้าเรารู้จักฐานะ ภาวะของตัวเองแล้ว ถ้าเรารู้จัก ทำตัวของเราให้รู้จักในกรอบของพระวินัยเราก็อยู่ได้ในสังคมนี้อย่างมีความสุข เจริญพร
สนับสนุนช่วงปุจฉาวิสัชนาโดย ห้างทองแสงทองใบ ทองแท้เปอร์เซ็นต์จากเยาวราช สาขาพระโขนงสุขุมวิท 71
วันนี้ เราได้ติดตามละครธรรมะ ที่ได้สาระดีๆ คิดว่าละครเรื่องนี้ จะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนที่เป็นเด็กๆสามารถที่จะนำไปต่อยอดได้ว่าการอยู่รวมกันนั้นวินัยจะต้องเป็นอย่างไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เราได้ท่านผู้บริหาร โรงเรียนตำบลขุมทองซึ่งท่านผอ.ก็มาคุยในเรื่องของวินัยเพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านผอ.ในฐานะที่เป็นผู้บริหารของโรงเรียนประถม แล้วคิดว่าวินัย ของเด็กๆที่ท่านผอ.ได้สัมผัสอยู่ในทุกๆวันนี้ ถ้าประเมินดูแล้วผอ.พอใจหรือยัง
ครับ
จากที่ผมนะครับเป็นผู้อำนวยการนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับคำว่าวินัยเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับ
อืม
เด็กและเยาวชนของประเทศไทยนะครับเพราะว่า สังคมทุกวันนี้คนเก่งเรามีเยอะแล้ว
ถูก
คนเก่งเนี่ยมีเยอะแล้วแต่ว่า
อืม
สิ่งที่เรายังขาดอยู่คือเรื่องวินัย
วินัยก็คือคนดี
ครับ ครับวินัยคือคนดีทีนี้เราจะปลูกฝังยังไงนะครับ
อ่า อ่า อืม
การที่เราเริ่มตั้งแต่ต้นก็คือเริ่มตั้งแต่เด็กนะครับถือว่า มีความสำคัญนะครับเพราะว่าอย่างที่เขาบอกว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากนะครับ
ไม่อ่อนดัดง่าย อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นโรงเรียนนะครับก็ให้ความสำคัญในจุดนี้นะครับเพราะว่า
อืม
โดยโรงเรียนของเราเนี่ยดำเนินการโดยการแบ่งเป็นบ้าน5บ้านนะครับ
อืม
แบ่งเป็นบ้าน 5บ้านบ้านแสนรัก
หนึ่ง แสนรัก
บ้านแสนสุข
แสนสุข
บ้านพอเพียง
พอเพียง
บ้านพอใจ
พอใจ
ครับแล้วก็บ้าน อิ่มใจนะครับ
อิ่มใจซึ่งอันนี้เป็นโครงการของผอคิดเอง
ครับผม
อืม
ก็คือใน5บ้านเนี่ยจะมีนักเรียนตั้งแต่อนุบาลถึงป.6 โดยการช่วยกันในการทำกิจกรรมทั้งหมดนะครับทั้งหมดภายในโรงเรียนอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับขยะเรื่องเกี่ยวกับการดูแลการฝึกการอ่านนะครับถือว่าเป็นพี่สอนน้องแล้วแต่ละบ้านเนี่ยจะมี
อืม อืม
ครูที่ปรึกษาอยู่2ท่านนะครับเพราะว่าครูเรามี10คนพอดี
อืม อ๋อ
นะครับก็แบ่งเป็น5บ้าน
เท่ากับว่าเป็นการฝึกวินัย
ใช่ครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลย
เป็นการฝึกวินัยตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่การทานข้าว
อืม อืม อืม
ในการทานข้าวเนี่ยเราก็จะ ฝึกให้ทานให้หมดแต่ถ้ามันมีส่วนที่ทานไม่หมดเราก็จะ แยก
แก้ปัญหาต่อ
แก้ปัญหาต่อทิ้งแล้วก็
อ่า อืม
เอาเศษที่เหลือไปทำประโยชน์ต่างๆเช่นทำปุ๋ยหมักทำอะไรลักษณะนี้ครับอาจารย์
จริงๆผอพูดตรงนี้อาตมาเห็นภาพเลยนะว่าจริงๆแล้วสังคมเราเนี่ย เริ่มต้นคือสังคมครอบครัวนะ
ใช่ครับ
อันดับสองคือสังคมโรงเรียน
ใช่ครับ
แล้วก็ขยายผลไปจนถึงสังคมที่ทำงานก็กว้างขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอาตมาว่าสิ่งที่ผอได้ต่อยอดเรื่องของ5บ้าน
ครับ
มันเป็นการปลูกฝังให้กับเด็กได้ฝึกว่าวันนี้เขาเจอสังคมแบบนี้ต่อไปเขาโตขึ้นเขาก็จะต้องเอาไปต่อยอดว่าจะทำอย่างไรอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข
ครับ ใช่ครับ
ขอชื่นชมผอ.ที่มีโครงการ5บ้านตรงนี้ คิดดีมากเลยแล้วผอ.ช่วยอธิบายหน่อยว่าแต่ละบ้านแต่ละบ้านนี้หน้าที่ทำอะไรบ้าง
ครับผม ขั้นแรกก็คือว่าในห้องเรียนก่อนครับในห้องเรียนน่ะคือ
อืม
ทุกวันพุธเราจะมีคาบทักษะชีวิตก็คือรวมตอนคาบสุดท้าย
อืม
ครูเขาจะให้นักเรียนฝึกในการทำกิจกรรมเกี่ยวกับขยะนะครับ
เอามารวมกัน
เอามารวมกันเป็น5บ้านแล้วก็จะฝึกทำกิจกรรมเกี่ยวกับขยะ
อ่าอ่า อืม
ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของพี่สอนน้องก็คือช่วยกันแล้วก็จะมีครูที่ปรึกษา2ท่านนะครับ
อืม อืม
เช่น เวลาอยู่ในห้องเรียนหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราจะฝึกวินัยโดยการ จะต้องมี การคัดแยกขยะในห้องเรียนครับ
เริ่มเห็นความเป็นวินัยมากขึ้น
เริ่มเห็น ใช่ครับ
ว่าขยะเปียกวินัยจะเป็นยังไงขยะแห้งวินัยจะเป็นอย่างไร
ใช่ ใช่ครับคือเราอาจจะรวมทุกวันพุธแต่เวลาปฏิบัติกิจกรรมจริงๆอาจจะอยู่ตามทุกบริบทของโรงเรียน
ทุกบริบท
ครับก็ในห้องเรียนก็จะฝึก เหลาดินสอก็จะแยกจุดที่ทิ้งต่างๆนะครับ
อ่า อ่าอ่า
ขยะกระดาษเศษกระดาษจะทิ้งจุดนี้ เศษดินสอจะทิ้งจุดนี้กล่องนมก็จะเอามาล้างเพื่อจะนำไปขายลักษณะนี้ครับ
ถามผอ.นิดหนึ่ง
ครับ
จุดเริ่มต้นคืออะไรที่ดลบันดาลให้ผอ.ในฐานะที่เป็นผู้นำองค์กรเนี่ย
ครับ
ได้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา
คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับจุดเริ่มต้นก็คืออย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะครับก็คือว่า
อืม
อยากเห็นว่า
อืม
เด็กทุกวันเนี่ย ใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่า
อืม
สื่อต่างๆเนี่ย นำมากเกินไปเราจำเป็นต้องฝึกวินัยเขาเพื่อให้เขาอยู่กับ
มากเกินไป อืมอืม อืม
ฝึกตนเองนะครับเพื่อเป็น
สติ อ่า
มีสติมีสมาธิเพื่อนำไปใช้ในการเรียน
อืมอืม อืม
ต่อไปนะครับเพราะว่า
อืม
เด็กทุกวันนี้มันต้องเป็นแบบนี้ครับอาจารย์
เนาะส่วนใหญ่ก็อยู่กับมือถือซะส่วนใหญ่
ครับ อยู่กับมือถือเป็นส่วนใหญ่
เราหาวิธีแล้วก็หาวิธีนะก็ถือว่าวันนี้ได้ประโยชน์จากผอ.มากเลยคิดว่าเด็กๆหลายๆคนคงจะมีวินัย
ครับ
มากขึ้นหลังจากผ่านโครงการนี้แล้วนะไม่มากก็น้อยแต่สิ่งหนึ่งที่อาตมาอยากจะฝากผอ.รวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านก็คือว่าการที่ทุกคนอยู่รวมกันเนี่ย
ครับผม
ตั้งแต่2คนขึ้นไป ใครก็ตามจะต้องมีวินัยเรียกว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม สังคมเราจะต้องมีวินัย ละครก็ดีหรือไม่ใช่ละครก็ดีชีวิตจริงก็ดีหรือกิจกรรมอย่างอื่นก็ดีล้วนแล้วแต่
ครับ
อยู่ได้ด้วยมีกฎและระเบียบ กฎและระเบียบนั่นแหละคือเรียกว่าวินัยที่จะนำไปสู่ความเจริญวันนี้ก็ขออนุโมทนากับท่านผอ.ที่นำเสนอเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเด็กนักเรียนเรื่องของขยะคิดว่า ในอนาคตข้างหน้าเราก็คงจะได้ไม่ต่อยอดว่า
ครับผม
ผลอานิสงส์ที่เราทำกันทั้งหมดเนี่ยมันจะต่อ ผลอย่างไรให้กับญาติโยมทั้งหลายที่ติดตามในรายการหลวงแพ่งแบ่งบุญอยู่ก็ดีหรือว่าติดตามทางโรงเรียนของเราอยู่ก็ดีก็ขออนุโมทนาเจริญพร
ครับสาธุครับ
สนับสนุนช่วงกิจกรรมนำสุขโดย ห้างทองแสงทองใบ ทองแท้เปอร์เซ็นต์จากเยาวราช สาขาพระโขนงสุขุมวิท 71 ช่วงกิจกรรมนำสุขวันนี้ เรามีกิจกรรมขยะสร้างบุญ ทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา ณ โรงเรียนตำบลขุมทองประชาอุทิศ เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครมาฝากกันค่ะ ส่วนรายละเอียดในงานจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สืบเนื่องจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนตำบลขุมทอง ไป ปรึกษาอาตมาว่าที่วัด จะร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนอย่างไร เพราะว่าทางโรงเรียนนั้นอยากจะทำทอดขยะผ้าป่ามารีไซเคิลนำมาเป็นทุนการศึกษา ต่อมาอาตมาก็ได้คิดต่อยอดว่าเอ๊ะมันก็แปลกดีนะอาตมาก็ไม่เคยเห็นทอดผ้าป่าทอดขยะ ก็เลยคิดขึ้นได้ว่าถ้าเราจะทำทั้งที มันก็น่าจะมีอะไรที่ต่อยอดสามารถเป็นแบบนำร่องได้ ก็เลยได้ปรึกษากับทางผู้อำนวยการเขตลาดกระบังว่าทางโรงเรียนตำบลขุมทองจะจัดโครงการนี้ เสร็จแล้วท่านผู้อำนวยการเขตลาดกระบังก็เมตตาให้การสนับสนุนเรื่องต่างๆที่เอื้อกับการจัดงานในวันนี้ รวมไปถึงคณะศรัทธา สิ่งที่อาตมาอยากจะต่อยอดกิจกรรมวันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่อยากให้หลายๆแห่งไม่ว่าจะเป็นวัดโรงเรียนหรือองค์กรต่างๆ หรือชุมชนอื่นๆ รวมไปถึงกรุงเทพคิดต่ออีกนิดหนึ่งว่าขยะที่เรามีอยู่ในบ้านจะทำอย่างไรให้เกิดมูลค่า วันนี้อาตมาได้เห็นซุ้มต่างๆ ที่ได้นำมาโชว์หรือว่าแสดงเป็นบางส่วนนั้นทำให้อาตมาเห็นอยู่อย่างหนึ่งที่จะต้องไปทำแล้วก็รีบทำนั่นก็คือเรื่องของปุ๋ย ถ้ามองมาฝั่งด้านบ้านอยู่ดีมีสุขก็จะมีปุ๋ย สิ่งนี้คือ เรียกว่าบริบทของชุมชนไหน วัดไหน องค์กรไหนเหมาะสมกับการที่จะรีไซเคิลอะไร บางแห่งอาจจะเหมาะกับกระดาษ บางแห่งอาจจะเหมาะกับขวด บางแห่งอาจจะเหมาะกับใบไม้ บางแห่งอาจจะเหมาะกับวัสดุเหลือใช้อื่นๆก็เกิดขึ้นได้ ยกตัวอย่างวัดวชิรธรรมวาสตอนนี้ทั้งหมดที่อาตมามองไปเนี่ยต่อยอดได้หลายเรื่อง แต่สิ่งที่อาตมาต้องรีบทำอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ ปุ๋ยที่เกิดจากใบไม้ฝั่งบ้านอยู่ดีมีสุข ก็สามารถ ทำที่วัดได้ แล้วก็สามารถแจกให้กับญาติโยมที่มาวัดได้เป็นต้น ก็สรุปความว่า วันนี้อาตมาเชื่อและก็มั่นใจว่าถ้าพวกเราสำนึก ในกิจกรรมวันนี้อยากจะฝากต่อ จะทำอย่างไรในองค์กรของเราจะได้ประโยชน์ต่อการจัดงานวันนี้ วันนี้อาตมาหวังว่าจะเป็นโครงการทอดผ้าป่าขยะ เป็นโครงการแรก โรงเรียนแรกที่จะต้องนำร่องหรือว่าสื่อออกไปให้ท่านทั้งหลายที่ได้เห็นกิจกรรมนี้ ได้โปรดนำไปต่อยอดในชุมชนของท่าน โรงเรียนของท่าน วัดของท่าน องค์กรของท่าน กิจกรรมวันนี้ก็จะสำเร็จผล หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กิจกรรมในวันนี้จะมีประโยชน์สำหรับพวกเราทุกๆคนขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญสาธุ
สำหรับวันนี้นะครับเรามีกิจกรรมขยะสร้างบุญนะครับทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลนะครับวัตถุประสงค์ของโครงการของเราก็คือเพื่อนำขยะที่ได้นะครับมาขายเพื่อนำเงินมาพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเพื่อให้นักเรียนนะครับมีจิตสำนึกในการบริหารจัดการขยะรู้จักคัดแยกขยะนำไปใช้ที่บ้านไปบอกพ่อแม่ผู้ปกครองในการคัดแยกขยะสำหรับขยะสร้างบุญนะครับเราก็มีความคิดง่ายๆเราจะเริ่มตั้งแต่เด็กและเยาวชนนะครับเป็นส่วนที่สำคัญนะครับเพราะว่าเด็กจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าชุมชนต่างๆนะครับเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็หน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับสำหรับกทมนะครับก็มีโครงการเกี่ยวกับขยะไร้ถังแล้วก็ Zero Waste อยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นโครงการเกี่ยวกับขยะอยู่แล้วเราก็เสริมแล้วก็พัฒนาโดยการจัดผ้าป่าขยะขึ้นเพื่อให้นักเรียนแล้วก็คนในชุมชนนะครับเห็นความสำคัญของจุดนี้แล้วก็นำไปใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อยุวดีบุญเปี่ยม เคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะสำนักงานเขตลาดกระบัง ปัจจุบันนี้เกษียณแล้วได้เข้ามาเส้นทางด้านสิ่งแวดล้อมมาช่วยงานที่วงพาณิชย์สุวรรณภูมิทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการรับซื้อขยะถึงบ้าน Waste by Delivery นะคะ ตอนที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายเนี่ยได้ลงพื้นที่ แล้วก็ช่วงน้ำท่วม ชุมชนเคหะร่มเกล้ามีขยะลอยเต็มเลยทีนี้ก็ได้ส่งเสริมให้ประชาชนคัดแยกขยะ แต่สืบเนื่องจากว่าที่อยู่อาศัยมีพื้นที่จำกัดทำให้ไม่สามารถหาที่พักกองได้ ก็เลยได้มาประสานกับทางวงพาณิชย์ว่าช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้หน่อย ประธานวงพาณิชย์ดร.อิทธิกรศรีจันบานท่านก็เล็งเห็นจะช่วยเหลือสังคมได้อย่างไร ก็ให้ทำแอปพลิเคชันตรงนี้ขึ้นมา รับซื้อขยะถึงบ้าน สะดวกคนขาย สะดวกประชาชนไม่ต้องหาที่พักเก็บกอง ประโยชน์ก็คือลดขั้นตอนการขนย้าย สะดวกในการเก็บให้พื้นที่ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ราคาเป็นธรรม เพราะว่าถ้าสแกนเข้าไปในแอปเลยเนี่ยก็สามารถจะถามราคา หรือขอคำปรึกษาในเรื่องของประเภทขยะได้ว่าสามารถขายได้ไหม แล้วทำอย่างไรถึงจะเพิ่มมูลค่าของขยะรีไซเคิลตรงนี้รถที่ท่านเห็นสวยๆงามนี้นะคะก็คือรถรับซื้อขยะถึงบ้าน รักสิ่งแวดล้อมคิดถึงวงพาณิชย์ บริษัทสถานีรีไซเคิลวงพาณิชย์และบริษัท Waste by Delivery เชิญติดต่อเรียกเราได้
วัดวชิรธรรมวาสเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร ขอเชิญชวนคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมบุญ ร่วมสร้างอุโบสถ2ชั้น วัดวชิรธรรมวาสเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 สอบถามรายละเอียดวัดวชิรธรรมวาสได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0824435999 ค่ะ